สบายดีเด้อพี่น้อง งัวกับมะเผาผู้เจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว เจ้าของเพิ่นก็ผู้และอยู่กระท่อมน้อยผู้ ป้าโธ่ มะม่วงเฮาหล่นสิเบิดต้นเลยพี่น้องเอ้ย สิบ่มีมะม่วงได้เก็บอีกแล้วบัดนี้ ยามมีแล้วก็บ่ได้อยากได้เจ้าของก็ได้ แม่นอยู่มะม่วงอ่ะเนย แม่นบ่
แม่น
เออโถน้องน้อยเก็บให้ ได้หลายเติบเลย นี่ เต็มถุงอันปุ๋ยเลย หล่นมือหนึ่งน่ะบ่ได้น้อย หลาย ยามมื้อเช้า ฮึฮึฮึ เบิก
เย็ดเย็ดมาแท้ๆได้หันน้ำก็เป่งจะเต็ม
ใส่เกิบอยู่มาหั่นน่ะบ่ได้ใส่เกิบ
บ่ บ่ได้คือพูดอยู่
ฮึฮึ ฮึ ถ้ามันห้ามบ่ไล่
น้ำมันเคยกิน
อืม กินหาแล้วซะเก็บ แม่ผู้เต็มถุงเลย มื้อเช้านี่แห้งได้หลายๆบ่เนยมื้อเช้านี่ แม่ใหญ่เก็บแม่ย่าเก็บนั่น ได้ มื้อละกะตากะตาพู้นแหละเพิ่นๆเต็ม ทั้งบ้านใหม่น่ะก็ล้นน่ะบ่ว่าบักม่วงกะซ้อนะสุก สุกเดี๋ยวก็สุกพร้อมกัน ทั้งพุ่นก็มีทั้งพี่ก็มีสิไปเอาไปให้กันกัน ต่างคนต่างมี
เบิดเบิดพร้อมกัน
เบิดก็เบิดพร้อมกันบัดนี้
เบิดท่านี้ก็เบิดท่านี้ก็เบิด
อืม ยังเหลือบ่หลายนะนี่ก็ได้ ยังได้ค่ะกระตาหนึ่งปะสองกระตาเนาะ ยังได้ยังอะนะ เปิดสีบกม่วงโอ้ยสร้างเด้ติดแอวหญ้าตะกอดอยู่ ไม่ใหญ่บ่เมื่อเลย
อ่ะธรรมดีธรรมดีธรรมดีบ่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 ลงบ่ลงเกือบ
บ่ลงเกือบบ่มีเกิบลูก พอดีได้ถุงบักใหญ่เลย นี่
ไป
มันแดดเลย
เอาจ้องก่อน
ไปจ้องไปกันอยากไปเบิ่งพอ กินลมพยาก็กินลมบักม่วงนะ
ล่างเด้อย่างย่างเด้ อย่างแรงเด้อ
เบางบางแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเบาบางแล้ว อันนั้นชาเนี่ยมา เอานี่ คือสิหวาน มื้อแรงก่อนสิเฮ็ดหยัดโบกกิน
ไปเบิ่งบ่
ไปไป ฮะไปเบิ่งพ่อเข็ม พ่อยังเหี่ยว อืมเหี่ยว
เจ้าใส่ใส่
โอ้ยเกือบบ่ได้ซื้อซ้ำได้
หาไปเบิ่งไอ้ทนมาลูก
มันสิลงได้บ่
ไปโลดไปโลด บ่บ่ค่อยมีบแดงบ่
ตัวลูกข่อยจอง
เบิ่งไง <laughs> หวานอยู่บ่น้องเนย
หวาน
หวาน
มาอะไรจากคนเดียว
เพิ่นไข่ก็งามล่ะ
อย่างไรไว้เด็กๆมันแดด
แดดอีหลี
แดดไม่ได้ยิ้มในหัวได้นี่
<laughs> แดดมีแต่ฮ้อนโลดวะ
ฮะ ฮ้อนแห้ง มันดูน้ำก็ไหลที่อยู่ดิ ท่อมัน
<laughs> มือกอดบ่าวอันย่าผู้ใดเพิ่นน่ะ
เออไม่ได้อ่ะลงยืน เออก็ไม่ได้ใจ
น้ำก็ได้จากกะ
เดินเจ็บเป็น
อ้าโถเต็มสปริงเลย ไหลแห้ง จากจ้าพี่น้องเลย เย็นบ่พอเหี่ยว
เป็นผักเลย
มากระท่อมนี่ใครแน่บ่
กินตัดเลย
ตอกแล้วพี่น้องตอกบอลนั่งเลยเด้อบ่านี้
แดดตอนแรกนะคำคำมาแดด
อืม สบายดีป้าลุงนะจ้า
ไม่มองอยู่เลย
เพื่อที่แดดจะเป็น
สบายดีป่าลุง
พี่น้องห้ามหน่อย
ห้ามหน่อยเด้
ที่หาโมงเลย
สบายดีป้าลุงดูลุงล่ะ
ห้ามห้ามสบายดี สบายดีไปลุงลูกไม่สนใจยังเลย
เดินไปชนอย่างนี้เกือบไม่ได้ใส่บ่มีบ่แดงดอกฟ้าโลดเหยียบดินเหยียบดอนนี่
เป็นบ้าน
ลงหนับแม่ไปโปะ
เออบัดยามบดมันก็ลดลง โซลาร์เซลล์ แดดแห้งๆก็จากจากโอ้ยเนย
โอ๊ย
มามันกำลังกินน้ำ
เทศเนี่ยบ่มา
เอาเห็ดยังมันมันก็เล่นอย่าง
บ่มามันก็ตื่นเพิ่นเพิ่นก็ตื่นมา
มันใกล้มันกินน้ำเว้ย
<laughs> มันกำลังกินน้ำมันก็ได้มันก็กระไส้อยากให้แน่
อืม มันอยากหายเพิ่นพืชด้วย
เอาถ้าเป็นอย่างปึ๊บหนึ่งลูก
ใช่มันเว้ยเพื่อก็ไปอยู่ข้างพี่
ตั้งหลัง อยู่กันเนาะ
อืม
คนเข้ามากันเลย
ตอกแล้วพี่น้อง
มึงด้วยตัวนั้นมันสิหัก
สบายดีเลยเนาะ
ตัวนี้จะหัก คือว่าแค่ตัวนี้
เป็นอย่างนี้วะ
ว่ามันก็บ่ฮักก็ค่อยสิเป็นหนังแต่นิ้วเดียวหนังแต่บ่ได้มีหนังเทื่อละ
บนได้วะ
เทื่อ
นี่ได้วางที่สองที่สามน่ะ
นี่
บ่ว่าบ่บ่ออกกระยาเนาะ
ตัวนี้ป่ะ
บ่วางพอพุ่นพุ่นพุ่น
เออให้มันห่างนี่ก็ได้
เพื่อจะบ่ได้ยากปัด อีกเด้อ
เออ
มันสิ
น้ำผัดหัว
โอ้ยเขาไปเอาลิฟต์ยังเขาไปเอาหายังแล้วนี่ลินแล้วนี่
ข้างในหัวก็ตั้ม
อืม
นั่งแบบเย็นเลยเผากะ
เย็นคักเลย ก็เผาก้านะใช่น่ะ
กล้าอยู่เนาะ
เมื่อเผาก้าสิเพื่อนเอาไป <coughs> มันยังท่านยังหรอก
อันนี้ก็เห็ดตูบ สองอัน
<coughs>
นี่น่ะนี่พอดาวเราว่าโอ้โห
โอ้ยมีแต่ตัวหยาลูกเอ้ย
แต่หยาล่นโอ้ยเอาอะไรในมือนะแม่
เหยียบคนน่ะ
อ้าวสิไปจิ้มแขวโอ้ยยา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 
สิกินแล้วเนี่ย
พี่ตอกพี่ตอกพี่เอาตอกนี่
ไปเอาใบตองกล้วยให้น้องไปหน่อยเดี๋ยว สีกับใบตองกล้วยเด้อ
อย่าไปน้ำเขานางลง
อืมแน่นอยู่
เบิ่ง
มันไม่แก่แน่เนาะ
<coughs> ที่แก่เถอะ
ทำบ่ถือฝนกันอยู่ได้หลายปีแล้ว
อืม อืมเป็นไร
ตอกวันนั้น
อืม อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นนะพี่
พ่อใหญ่อ้อยเราก็ไปรับจ้างมื้อนี้
ท่านกุกข้าวบ่กุกตาลบ่ พักกุกตาลเนี่ยข้าวตี
อืมเขาจ้างเรา ทางบ้านน้ำโมงบ่แม่
เอาอันสองทำลังหันนี้ทางเขามาฮะ
เบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้องเด้อ
เออโอ้ยถือว่าไปยังเด้นะ เฮ้ยบ่ได้ยังไงนั่นนี่นะ
มันหมอมันมิน
อย่าไป
อ๋อสำลังทางเข้ามา เห็นเห็นเห็นแต่ใบมันเราตัดลงก่อนอยู่แล้ว
โอ้ที่แม่นตีเป็นใบลงแล้วคัดน้ำลังบ่
อืม
มือป้าแม่อีกเลยนะ
ระวังตะปู
นี่นี่ลวดนี่แม่
ฮะ
นั่นน่ะนี่ตีนนะ นี่นี่นี่ทางหน้า ทางทุ่งยางนะเห็นบ่เออ
อืม
เออ
อยู่นี่หลังคามันสูงเนาะ ว่าอะไรโอ้ยรับลมสบายเลย เหนื่อย
มันคือ
จะได้ตันบางห้ามไว้ทางใดอีกเนาะไป
ไปบ่ได้เลย
มาบ่ได้
มาบ่ได้
มาบ่ได้เลยนะ
จนกว่าบางห้ามสิใหญ่
จะพูดจะฟังขนาด น้อง
แต่เท่านี้ยังสิได้อัด
จะอาบน้ำเด้
ก็เขาเข้ามานี่ อืมนะ
อาบน้ำเด้ห้ามเอ้ย โดดตรามลงไปคือสิเย็นห่วยเลย
หัวแต่ว่า
โอ้
ไปเริ่มไปใส่
ยพูดพูดมันสิโดดแล้วแม่
ดูว่า
<laughs> มันฟังภาษาคนหูเรื่องแล้วว่าน่าชาจับน้อง
ไม่ไม่ไม่ไปแล้วนะโอ้ย มันเห็นหูกว่า
บอบอย่านแขย่านแข
บ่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 ไปสิพาไป
มีแขนตัวบักไงเลยน่ะ
โอ้ยแขทนปล่อยเลย
แขนมันอ้าปากจะขาเลยน่ะ
มันหัวยำยำมันนี่เชื่อว่านะ
โดดตามหลุดไปเลยที
แขนมันอ้าปาก
เออนั่นน่ะว่าอีกแล้ว
อย่าปากว่านี่
ไผไผอาบน้ำนะ
มีแต่แค่อะไรสิกัด
อาบบ่ได้เด้อเด้องูใหญ่อยู่ได้อลูกนะ
น้อยน้อยใช่เลย
โอ้กูกู กูเห็นใจ
บ่ได้แท้ๆเลยบางหำนี่
เออบ่ได้เออแล้วเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวปะ งานว่ามัน
เอาดอกคูณเด้อเอาดอกคูณ
เออไปเอาดอกคูณให้น้องผูกไปรถพาไปรถมันมันทมเลย เดี๋ยวน้อยพอตอกแล้วนี่
เพราะว่ามันหูจักเรื่องแล้วมันยังไปโลด ดีแต่บ่เอ่ยยัง ก่อนแหละ
โอ้แน่นขนาดเนาะ โอ้แข็งขนาดไม้ไผ่ตัวนี้
บ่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 ไปดอกคูณมาให้แล้วมามาดอกคูณมา
ตัวนี้นิ้วเก่ามันบ่ตัวนี้นะ
อืม
ตัวนี้เจ้ามันบ่ทันได้แบกมาบ่
ดอกคูณมาน้องลินนะ มาดู นี่หัว นี่กระปูคือ
พลาดมันเบิดเลยบ่
ไปยังนะมาเลยแม่
เกิดบ่ได้ใช้ฮ้อนฮ้อน
เอามาเอามา
อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ ว่าได้ชะงบหรอกครับเว้ยไปได้นี่เอาเลย
โอ้ย
แล่นเด้อ
ไปเลยแม่ เอามาเอามา
ไม่ได้ย่างไม่แล่นไม่ผมแล่น
ระวังเด้อแต่ปูยังมีอยู่เด้ ตีมันสิโดนหนอกก็มี
ไม่ได้ย่างเพิ่นละแล่น
ใช้ดอกคูณนะงามแท้เลย
ไม่เหี่ยตาลูก
งามเนาะ
ให้กี่ดื้อให้กี่ดื้อ
ดอกไม้
ไปที่ยังมือขึ้น ไปผู้ไปผู้
บ่แม่นดอกไม้ประจำอันของฝั่งไทยบ่
เอาง่ายประจำสัตว์ไทย
เออ
ต้องพูด
แม่นเด้อ ของลาวดอกจำปา จำปาเมืองลาวดอกคูณ
ดอกจำปาบ่
ฝั่งไทย
ไม่ใช่ดอกจำปาบ่ดอกคูณบ่
ดอกคูณ
ดอกคูณแต่ว่าเป็นเอิ้นว่าดอกอิหยัง
โอ้ยสิไปรอดเขาไปหยังอ่ะนะ เพิ่นอยากรอดปุดออกพู <laughs> ก็เพิ่นอยากลาดซื้อ จับเด้อจับเด้อจับเด้อ ป่ายังเอามายุบยุบอยู่นี่นะบ่แม่นตัวปล่อยนะบ่เนาะ
ปล่อยมาเถอะ คนคนชุบ อ้าวไปแหละโอ้ย มันมีคนสงบนะหมอนี่มีแต่หลอกไปน้ำแม่เลย เขาเขาหูไปเลยมีแต่แหลน
ฮากะสิอันมาหักทุบนี่
บุดเข้าไปยังอีแหละ
อืมเอาไม้ขอดนี่แหละ
ออกออกออกพอสิต่อครัวแล้วบัดนี้
ออกเร็วออกเร็วออกเร็ว
บอกแม่
ออก
มึงดูมันโดนตาคนดูฮะ นี่บ่ นี่
ตัวละตัวลำลังนั่นนิ้วใหญ่เลย ที่จะนิ้วใหญ่ๆ
นี่ไงพอไว้
ต้องสามนิ้วนี่สิ
โอ้นี่ก็ใส่ไปหลายอันเติบเนาะ ทำนี่ก็
ว่าจะได้ไหมว่าจะได้พูดเป็นเป็นไม่ขาวสิ มีโอกาส
มาย่อ
มาย่อเนาะ
จะอะไร
นี่เลย
ได้ ได้ไม้ไผ่นี่ก็เข้ากันดีได้กับหญ้า
อะไรยัง
เนาะ มุ่งหญ้ากับอันไม้ไผ่ให้เด้ผูไม้ไผ่ ก็เข้ากันดีกับกระท่อม แต่ว่าเสานี่ห่วยทนทานดอกหลายปี เสาไม้แดงจ้างพ่อน้องดีเอาเอามาให้
นี่อันนี้ เฮ้ยมาตัวนี้
แม่มึงง่วยเด้อมันเข้าไปแล้ว
เขาเขาไปแล้ว <coughs> หัวเสียหากินน้ำเลย
อันนี้สิเป็นไม้ย่างเนาะซุ่มดุมมันนี่เนาะนี่
อืมก็เลื่อยย่าง
ซุ่มนี่นะ
แม่
ไม้ย่าง สิวละเบี้ยวละ
มันคือกระท่อมตัวนั้นถ้าหนึ่งว่าพอได้เหตุกระท่อมแบบคือตัวนั้น
เออ
เฮ็ดบ่ได้ดอกคือเขาน่ะมันงามเกิน
เขาเขาเขาเห็นเงินร้อยเงิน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 หมื่น
เงินหมื่น
เงินหมื่นเงินแสน
กระท่อมเงินหมื่น
อืม
กระท่อมเงินพันมันก็ต่างกัน
อันนี้เงินพันได้
เบิดอยู่สามพันเหรอบ่ครบนี่
มันบ่ไรเลยสามสี่พันพุ่นละ
ฮะ สามสี่พันแล้วบ่ มันนี่ก็ดี อยู่เด้อหัวคนเด้อ
ออกครับออก
มันจะไปทางไหนอีกเลยผมรออยู่
มามามา
กูเอามาคอนเข้ามาอีกเลย
ลูกพี่ใหญ่
ป่วงทำไมน้อยนี่เดียว
เกือบกับมีใส่อ้าวเจ็บเจ็บอยู่
<laughs> มีอยู่ไปแม่ยาได้อุ้มมาก็เลยอุ้มมาเลย
นั่นไปแห่มาอีกแล้วมึง
<laughs> มาก็จนจาม
ไม่คือ
<laughs> ว่า
นี่ไม่ได้มาจุดจามเลย
มันสิล่มใส่ไหมลูกผู้ไปหาเออเนยไปไปเอาดอกคูณไป ไปไปกล้วยเด้อ
มันก็บ่มาแล้วทางหน้ามันก็จัก
เออเออเนยป้องไปแล้วเนย รับน้องเด้อเนยเด้อแล่นเลยได้น่ะ
ไปเลย
ว่าสิเฮ็ดอันหน้าวานซ้ำให้นี่
เป็นอะไร
ใครแน่บดมานี่
หึคือแค่นี้ห้องอยู่
บ่เขาบ่เขาย่าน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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อย่านเด้อเขียมอยู่ในพื้นน่ะเด้อ
อย่าเข้าไปใกล้ได้มาน่ะเด้อ
มึงกดพ่ออยู่ด้วยเหรอฮะฮะ ฮะเอาแล้วนี่
ใหญ่กว่าหมู่
เออ
ไปอาบน้ำพุ่นไปลงอาบน้ำพุ่น
อาบน้ำให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่
ไปลงไปอาบน้ำไปเร็ว
อาบน้ำไป
กุยดุยนี่
เขา
ใหญ่กว่ามือ
ใหญ่กว่าหมู่ ไปเห็นม้าเขาแหงมีแต่ตัวใหญ่ๆ ตอนทำเมื่อเด้แคมเพื่อนพยาบาลน่ะเด้เนาะ ตัวดำๆใหญ่ๆคึกๆคันแม่นโอ้ได้แบบนี้ห่วยคนบ่กล้าเข้าแล้ว
อยู่บ้านใด บ้านน้อยหรือบ้าน ใหม่
ทางเขามันใหม่เนาะ ทางลัดเมื่อ
มีตัวใหญ่ๆ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันก็เพียงกันอยู่ได้นี่มันตอกใส่กันกันนอนสบายอยู่มัน
เอ็ดสิบสองสิบสาม
อ้าวคนจะออกแล้วคนจะไปเลยฮะ
แดดแดดแดดโอ้ยไปเตะเล็กตัดนี่
มาพี่มา
แดดเด้อทางใต้ทนมาเนื้อพี่ อืมล่ะ
อืมเทวดาเปิดไฟอีกแล้วนี่
ห้าก็เลยสิบสี่
ไปเอามาไป เอามาเป็นหมัดไปเอามาอีกแล้ว
ถูกเพิ่นก็จะเฮ็ดอีกแล้วเฮีย
ฮะ
โบนโบนเพิ่นก็ได้ เราไม่เคาะนะ
เห็นยังเอ่ย
เดี๋ยวยังพอถามนะ
เมื่อบ้านใหม่ว่าทาแป้งจนหนาขาว
ทาแป้งก็มีผมแวดแวดยังแว่นอีกได้
โอ้ย เออ
ว้าว โอ้ยถือหัวเจ้าของพอกโลกเมื่อกี้นี่เฮ็ดเองอะฮะ
เขาก็คิดว่าจะนั่งหัวเพิ่นอะไร
เออ
มันปีปลายบ่
อืมปีปลาย จำนี่
ปีปลายมีหัว
ลูกคนอื่นอ่ะอันผู้เกิดน้ำลังเพิ่นน่ะ ปีแล้วเว้าเป็นบ่แหละ
โอ้หัวคนเด้อหัวคนเด้อ
น่ะ
นี่
เออเจ็บเลยเด้เนี่ย
เป็นบทเรียนเป็นบทเรียนเป็นบทเรียนแล้วอันนี้บ่ไม้นี่ไม้เฮ็ดมาห้ามนี่
เห็นแล้วบ่ เป่าลูกเป่า
มาห้ามระวังเด้อถนาเด้อไปหายันเจ็บเด้อ เด้อลูกเด้อ
มาว่าเป็นกับเพิ่นบ่
อืม เออห้องพ่อห้องแม่เป็นเลย